เป็นเวลามากกว่า สี่สิบ ปี นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF ดำเนินโครงการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์แบบประกันรายได้ หรือ คอนแทรคฟาร์มมิ่ง สร้างความมั่นคงทางอาชีพและรายได้ที่แน่นอนให้เกษตรกรรายย่อย ผู้เลี้ยงสุกร ไก่เนื้อ และไก่ไข่ ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ภายใต้แนวคิด เกษตรกรคือคู่ชีวิต ปัจจุบัน บริษัทมีเครือข่ายเกษตรกรในโครงการมากกว่า ห้าพันเก้าร้อย ราย ร่วมเป็นพันธมิตรทางธุรกิจ ผลิตและส่งมอบอาหารคุณภาพปลอดภัยแก่ผู้บริโภคทั่วไทยและทั่วโลก ล่าสุด CPF ร่วมกับบริษัทที่ปรึกษา Social Value Thailand จัดประเมินผลตอบแทนทางสังคม ในโครงการส่งเสริมการเลี้ยงสุกรขุนแบบประกันรายได้ แก่เกษตรกรรายย่อย เพื่อคำนวณคุณค่าของโครงการที่สร้างประโยชน์ต่อเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม เราพบว่าเกษตรกรที่ร่วมโครงการ สามพันเก้าสิบสาม ราย ได้รับผลตอบแทนทางสังคม ครอบคลุมทุกมิติ คิดเป็นมูลค่า สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท มิติด้านเศรษฐกิจ เกษตรกรที่ร่วมโครงการมีรายได้ที่มั่นคงจากการเลี้ยงสุกร มีตลาดรองรับสินค้าแน่นอน เพราะผลิตอาหารมาตรฐานเดียวกันกับบริษัท มีองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่ช่วยลดความเสี่ยงจากโรคระบาด มีเครดิตในการเข้าถึงแหล่งทุนจากธนาคารได้ง่าย ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ และค่าใช้จ่ายลดลง จากการใช้พลังงานทดแทนที่ได้จากระบบก๊าซชีวมวลจากมูลสุกรของ CPF มิติด้านสังคม ขณะเดียวกัน Contract Farming CPF ยังช่วยขยายโอกาสทางการศึกษาให้ลูกหลานของเกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีเวลากับครอบครัวมากขึ้น รวมทั้งช่วยให้เกษตรกรมีความสัมพันธ์ที่ดี เป็นที่ยอมรับจากชุมชน และจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เกษตรกรคลายความกังวลการชำระหนี้หรือไม่มีงานทำ มิติด้านสิ่งแวดล้อม ผลตอบแทนด้านสิ่งแวดล้อม เกษตรกรมีความรู้การจัดการฟาร์มเลี้ยงสุกรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นระบบ โดยติดตั้งระบบแก๊สชีวภาพ บำบัดมูลสุกรและน้ำที่ใช้ในฟาร์ม ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และผลกระทบจากกลิ่นกับชุมชน นอกจากนี้บริษัทยังแบ่งปันน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วจากระบบก๊าซชีวภาพ หรือน้ำปุ๋ยให้แก่เกษตรกร เพื่อใช้เพาะปลูกพืชรอบฟาร์ม ช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมี และบรรเทาผลกระทบจากภัยแล้งเป็นอย่างดี โครงการ Contract Farming ของ CPF ยังสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ รวม เก้า ข้อ ประกอบด้วย การขจัดความยากจน การขจัดความอดอยาก สร้างความมั่นคงทางอาหาร ส่งเสริมโอกาสการศึกษาที่มีคุณภาพ การเข้าถึงพลังงานที่ยั่งยืน การสร้างงานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจ การลดความเหลื่อมล้ำ การส่งเสริมการผลิตและการบริโภคที่ยั่งยืน การรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการส่งเสริมการใช้ประโยชน์ที่ยั่งยืนของระบบนิเวศบนบก